อร่อยทุกเมนู เพราะเราไม่เต็มร้อยเขากินครั้งเดียวแล้วเขาไป สูตรพวกนี้เขามันมันจะมาจากทางห้วยภูลุงก็เลยว่ามันต้องมีห้วยภูติดท้ายมาลุงก็เลยใช้คำว่าลุงรอก๋วยเตี๋ยวไก่ไทยสูตรห้วยภูเพื่อนลุงเขาชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ไทยพอไปกินเออมันก็อร่อยต่อไปต่อไปเราจะไปกินอีกอ่ะเฮ้ยทำไมมันหมดแล้วไปกินไม่ทันสักทีเราก็ว่าเออก๋วยเตี๋ยวนี้ถ้าได้ขายบ้างหรืออะไรเนี่ยมันน่าจะเป็นอาชีพที่อยู่ได้มีแห้งมีน้ำมีต้มส้มต้มยำมีไก่เปล่ามีเกาเหลามีข้าวแห้งข้าวต้มไก่ลุงมีความไม่รู้เข้าข้างตัวเองเปล่าคือมันอร่อยทุกเมนูอย่างสมมุติวันนี้กินต้มยำเยอะพรุ่งนี้บางทีมาแห้งเงี้ยอ่ะมะรืนต้มส้มเงี้ยมันจะหมุนเวียนจุดเด่นก็มีกระเทียมเจียวปนกับหนังไก่กรอบอะเวลามาทานเนี่ยเขาบอกเอาลุงเอากระเทียมเจียวหนังไก่เยอะๆถ้าเราไม่พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์วันแรกที่ลูกค้ามาเขาจะกินเราเพราะเราไม่เต็มร้อยเขากินครั้งเดียวแล้วเขาไปที่ผมเริ่มทำผมก็ต้องให้เต็มร้อย
สำหรับใครที่อยากมาตามพิกัดความอร่อยแบบนี้แวะมาเลยที่ลุงลอก๋วยเตี๋ยวไก่ไทยสูตรห้วยภูหน้าโรงเรียนสิรินธรราชวิไลจังหวัดนครปฐมเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่ม